จำกันได้ไหมครับ จากคลิปที่ผมทำมาเรื่องยกยอดไม่ยกออกเนาะตัวนี้เป็นไม้ในกลุ่มไฮบริดปีกผีเสื้อนะครับซึ่งปกติแล้วเขาจะให้หน่อยากพอสมควร
อืมสีสวย
แล้ววันเนี้ยวันนี้เขาเริ่มให้หน่อแล้ว แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่าเนี่ยตามสไตล์เลย เพราะว่าเขาจะให้หน่อยากก็คือไม่ได้ให้หน่อหลายหน่อเนาะนี่ครับเห็นไหมเริ่มแทงละ
นี่เอาให้ชมค่ะ อื
อ่าถ้าเราไม่ยกเนี่ยไม้กลุ่มนี้จะทำจะเขาเรียกจะให้หน่อยากใช่ครับอ่า
ม กว่าจะได้จำนวนนะ นี่มาแล้วทุกคนดู โอ้โหโหดเหมือนกันนะพี่เก้เอาว่าไปนะก้านสวยมาก
เนาะ ใช่ อ่ะเนาะต้องต้องบอกว่าเนี่ยครับกว่ากว่าจะให้หน่อต้องมีการบังคับขืนใจกันสักนิดหนึ่งเนาะ
อืมขืนใจ ต้องขืนใจกันเลยเหรอ
ต้องขืนใจ เพราะถ้าไม่งั้นต้องรอต้นใหญ่เลยแล้วต้นใหญ่หลายๆต้นที่ผมเลี้ยงไว้ก็คือก็ไม่ให้หน่อเนาะต้องยกยอดต้องอะไรอย่างนี้
อืม
แต่คราวนี้ถ้าเราต้นเล็กเนี่ยอยากได้หน่อเนี่ยเราก็ต้องทำการอ่าเหมือนบังคับขืนใจด้วยการเนี่ย
นี่ นี่ไง พี่เกบังคับขืนใจเรียบร้อยนะคะเอามาให้ดูค่ะว่าวิธีการทำจำนวนแบบนี้ก็ได้ความเร็วเพิ่มมากขึ้น่เนาะ
ยกยอดไม่ยกออก <laughs> เห็นไหม อ่า ใช ใช่ได้
แต่ก็ต้องชำนาญนิดนึง
ใช่มีจริงๆสุดท้ายมันอยู่ที่การดูแลแหละกระบวนการทุกอย่างเนี่ยครับมันเป็นเทคนิควิธีการทำเนาะถ้าเราดูแลไม้ระหว่างทางได้ดีสภาพแวดล้อมเหมาะสมเนี่ยครับเขาก็จะเจริญเติบโตไม้เขาไม่อยากตายหรอกแต่ถ้าเราดูแลได้สภาพแวดล้อมเราเหมาะสมไม้เขาก็จะเจริญเติบโตและให้ลูกให้หลานเราเนาะ
อืม เลิศ นี่ดูทุกคนดูสีนี่ไง เอ่อ เป็นในกลุ่มไฮบริดปีกผีเสื้อที่ถึงจะผสมเข้าบุษราคัมก็จริงแต่ให้พีช
อ่า ใช่ ใช่ชมพูเลย
ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยพี่เก้เออ
ไม่ใช่ครับ
แปลกแต่จริงนะทุกคนนี่คือความจริงของไม้กลุ่มนี้
อ่า
เขาพอไม้กลุ่มป่าเขาค่อนข้างเชื้อแรง
เนาะ
เชื้อแรง
ใช่อ่ะเนี่ยสีเทียบเทียบกับสีจันทร์หน้าชมพูเนาะอ่ะว่าเข้าชมพูจริงไหมอ่ะนี่ดูเลยครับเห็นไหมอ่ะนี่นี่คือสีจันทร์หน้าชมพูนะ
เออ อืม
นี่คือสีไฮบริดตัวผีเสื้อเนาะ
ความชื้นถึงด้วยพี่เก้สวย
เนาะถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสมเขาก็ให้สีได้ไม่ต่างกับตัวชมพูเลยตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยที่ดูแล้ว
เลิศ อ่ะใครรอใครรอ
แววดีแววดี
มีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ
<laughs> เนาะ
ขอบคุณค่ะพี่เก้
โอเคครับ